วันบทที่1 Hello สวัสดี Hi สวัสดี Friend เพื่อน Nice ดี Meet พบ You are คุณคือ We are พวกเราคือ They are พวกเขาคือ I am ฉันคือ He is เขาผู้ชายคือ She is เธอคือ It is มันคือ That is นี่คือ That is นั่นคือ These เหล่านี้คือ Those are เหล่านั้นคือ Spain สเปน Japan ญี่ปุ่น China จีน Thailand ไทย India อินเดีย The United Kingdom สหรัฐอาณาจักรอังกฤษ Where ที่ไหน From มาจาก Get up ตื่นนอน Have breakfast รับประทานอาหารเช้า Have lunch รับประทานอาหารเที่ยง Have dinner รับประทานอาหารเย็น Go home กลับบ้าน Go to bed เข้านอน How are you คุณสบายดีไหม I'm fine, thank you. ฉันสบายดีขอบคุณ What's your name? คุณชื่ออะไร My name is ฉันชื่อเฟิร์ส Nice to meet you. ยินดีที่ได้รู้จักคุณ Nice to meet you too. ยินดีที่ได้รู้จักคุณเช่นกัน Where are you from? คุณมาจากที่ไหน I'm from Thailand. ฉันมาจากประเทศไทย What time is it? เวลาเท่าไร It's 6 o'clock. เวลา 6 นาฬิกา Lesson 2 บทที่2 Rainy มีฝนตก Snowy มีหิมะ Cloudy มีเมฆมาก Stormy มีพายุ Sunny มีแดดส่อง Windy มีลมพัด Cold หนาว Warm อบอุ่น Hot ร้อน Cool เย็น Season ฤดูกาล Winter ฤดูหนาว Spring ใบไม้ผลิ Summer ฤดูร้อน Autumn ใบไม้ร่วง Rainy Season ฤดูฝน There are four seasons in America. ในอเมริกามีสี่ฤดู There are three seasons in Thailand. ในไทยมีสามฤดู There are Four seasons in a year 1 ปีมีสี่ฤดู The spring months are March, April and May ใบไม้ผลิ It มันอบอุ่น The summer months are June, July and August ฤดูร้อน It มันร้อนมาก The autumn months are September, October, November ใบไม้ร่วง เย็นสบาย The winter months are December, January and February ฤดูหนาวมันหนาวมาก ทีบทที่3 Grandfather ปู่ตา Grandmother ย่ายาย Father พ่อ Mother แม่ Brother พี่ชายน้องชาย Sister พี่สาวน้องสาว Short สั้นเตี้ย Tall สูง Thin ผอม Fat อ้วน Young หนุ่มสาว Old แก่ Big ใหญ่ Small เล็ก 20 20 30 30 40 40 50 50 60 60 70 70 80 80 90 90 100 100 Square สี่เหลี่ยมจัตุรัส Rectangle สี่เหลี่ยมผืนผ้า Triangle สามเหลี่ยม Circle วงกลม Diamond เพชร Star ดาว Oval วงรี How many จำนวนเท่าไหร่นับได้ How many square are there มีสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่าไหร่ How many circle are there มีวงกลมจำนวนเท่าไหร่ Has have มีกิน I have ฉันมีฉันกิน You have คุณมีคุณกิน We have พวกเรามีพวกเรากิน They have พวกเขามีพวกเขากิน Two boys have เด็กผู้ชายสองคนมีสองคนกิน He has เขามีเขากิน He has เขามีเขากิน She has เธอมีเธอกิน It has มันมีมันกิน A boy has เด็กผู้ชายหนึ่งคนมีเด็กผู้ชายหนึ่งคนกิน How old are you? คุณอายุเท่าไหร่ I'm 9 year old. เธออายุ 9 ปี How old is she? เธออายุเท่าไหร่ She is 10 year old. เธออายุ 10 ปี How old is he? เขาอายุเท่าไหร่ He is 8 year old. เขาอายุ 8 ปี How old are they? They are 20 year old. พวกเขาอายุ 12 ปี Lesson 4 บทที่ 4 House บ้าน School โรงเรียน Clock นาฬิกา Car รถยนต์ แบงค์ธนาคาร Supermarket ห้างสรรพสินค้า Hospital โรงพยาบาล Zoo สวนสัตว์ Shop ร้านค้า Swimming pool สระว่ายน้ำ Next to ถัดไปข้างข้าง Behind ข้างหลัง In front of ข้างหน้า Between ระหว่าง Beside ข้างข้าง Opposite to ตรงข้าม In ใน On บน Under ใต้ At ที่ Excuse me, where the swimming pool at, please? ขออภัย สระว่ายน้ำอยู่ที่ไหน It's behind the bank. Thank you. ธนาคารมันอยู่ ขอบคุณ Excuse me, where the shop, please? ขออภัยร้านค้าอยู่ที่ไหน Next to the hospital. มันอยู่ถัดจากโรงพยาบาล Thank you. ขอบคุณ Boat เรือ Train รถไฟ Bicycle รถจักรยาน Plane เครื่องบิน Bus รถบัสประจำทาง Car รถยนต์ He is เอ้ย He go เขาไป She go เธอไป It go มันไป A boy go เด็กผู้ชายหนึ่งคนไป I go ฉันไป You go คุณไป They go พวกเขาไป We go พวกเราไป Two boy go เด็กผู้ชายสองคนไป Lesson 5 บทที่ 5 Yummy food อาหารอร่อย Sandwich แซนด์วิช Banana กล้วย Hamburger แฮมเบอร์เกอร์ Orange ส้ม Fish ปลา Chicken ไก่ Egg ไข่ Ice cream ไอศกรีม ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต Pizza พิซซ่า Salad สลัด Cake เค้ก Water น้ำ Coffee กาแฟ Tea น้ำชา Apple juice น้ำมะนาว Orange juice น้ำส้ม Apple juice น้ำแอปเปิ้ล Juice น้ำผลไม้ Milk นม